कुसून्मखरसुतम् असेवन च फलानां बन्धितानां च सेवनपूजा च पूजनीयानां एतं मङ्करमुत्तमं पतिरूपथे च उफे च कथा सम्मापनीति च च ha si ja yawaca tamang raramut tamang mata pitu peahanang put na rasaanggaho anak kura cakaanta tamang raramut tamangkanaan ca tama jaiyaca nga kataan caanggaho anak watsani อารติวิรติปะปะมัจฉปนาจะสัญญโมอัปมาโทจะจัฏฐมสุเอตัมมังครมุตตะมังหาโรโฌนิวะโตจัสันตุติจัตตัญญุตากาเลนะธรรมะสวนังเอตัมมังครมุตตะมังขันติจโสวะจัสตาสมนานันจธาสนัง คาเลนะธรรมะสักชาเอตัมมังคารมุตตมังตโพจาพระมัจาริยัจจาอริยสัจจานะทัศนังนิพพานะสัจจิกิริยาจจาเอตัมมังคารมุตตมังพุทัสสาโลกะอาธรรมิหิกิตตังยัสานะกัมปเตะอโสกังวิรังเขมังเอตัมมังคารมุตตมัง เอตัสทิสานิกตะวานาสัพพธาปมะมะปราชิตาสัพพทาโสทิงขันติตันเทสังมังคระมุตตมันเตยบทสวนรัตนปริญยังกินชีวิตต่งอิทวาหุรังวาสเคสวายังรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุ พณิตังนโนสมังอะเตตถาคเตนะอิทัมปีพุทธเิรัตนังพณีตังเยเตนะสัจเจนะสุวัชีรู้อุตโตขยังวิราคังอุมาตังพณีตังยะทัชฌาสะกิยโมนีสมาหิโตนะเตนะธเมนะสมาติจินจิธรรมปีธรรมเมรัตนังพณีตังเยเตนะสัจเจนะสุวัชีรู้ตัว ยมพุทธเสรษฐปริวันในเยสุจิงสมาธิมานันตาลิกัญญมาหุสมาธินาเตนะสมุณวิจติธรรมเปิธรรมเมรุตังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสวัสดิหัวตัวเยปุคาลาธาสตังปัสสะตาจตาริตานิยุคานิหุติเตทกขิเนยาสุขตาสสาวกา เอเตสจินานิวาผลานิเอตัมเปสังเฆระตะนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวาทีโหตุเยสุภยุตตามนสาธเนนนิคามิโนโกตมศาสนามีเตปติเอปตามตังวิไหหาลกามุตานิปุติง คุณชมาในทําผีสร้างเคระตนังพนีตังเนเตนสัตว์เจนสวัสที่หัวตัวขีนังกุรานังนวังนาที นาทีสัมภวังวิรัตตาจิตายติเกอวัสมิงเตชินาพิชาวิรุณิชันธาเนพันติทีรายาธายัมปฏิโปอิทัมปิสังเขรตานังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสวัสดิโมตุวบุสาวธรรมบุตรสาวสวรัตตาหเวชิตังเซโยยาจะยังอิทาราปชาอัตตา นันตสาปูภาษานิจังสัญญาตาจาริโนเนวเทโวนคันธโพนารมาโรสหะธรรมมุนากิตังอปาคิตังกริยาตถารูปสา,าชัมตุนโนะบทสวดเจตุตสวด ภาสิตังภาสิตมิธังเตนะภควตาชานตาปสตะรหตะสัมมาสัมพุทธเนะเอถะตุเมหิมาอนุสสะเวนมะปะระมปัมปะปะระมะปะรายมะอิติจิรายมะพิตากะสัมปะทาเนนมะตักกาเหตุมะ วิต াকে นมังทิฏฐินิชฌานะคันติยามาสัพพรูปปายะรูปะทายะมาสัมมโนโนสรุยถาตุเมอัตตนาวะชะนัยยะทะอิเมธัมมาอกุสละอิเมธัมมาสาวัชชาอิเมธัมมาวินโยคะระหิตาอิเมธัมมาสัมมัตตาสมาธินา อะหิตายาทุกขายะสังวัตตันติอัตตาตุเมเหปัชชะนยญาปัชชะหยยญาธาญาธาตุเมอัตนาวัชชะนยญาธาอิเมทะมากุสลาอิเมทะมาอนาวัชัยอิเมทะมาวินโยปัสสะทายอิเมทะมาสัมมาสมมาทินาอิเม เมธามาวินโยปัสสัทถายเมธามาสมัตตาสมาธินาหิตายะสุขายะสังวัตติอัตาตุเมเหอุปปัสมปัชชาวิหารเยาธาเตบุสุตอุปเนยัสุตอุปนิยติชีวิตามาปะมายุงชรูปนิทัสสานสันติตานาเอตัง ภยังมรณิเปกขมะโนบุญญาณิกะอิราทาสุขาวะหานิอุปนิยเตชีวิตัมัปปมายังจรูปะนิตะสนะสันติทานาเอตังภยังมรณิเปกมะโนโลกามิสังปชเหสันติเปโกโยธากะยนะสัญญโมวาจายะ โธทเจตสะตังสัสสาเปปัสสะตะเปตัสสุคายหุติยชีวะวะมะโนปะกะโรติปุญญังธัมโมหะเวระคะเตธัมมะจาริงธัมโมสกิโนสุขะมะวะหาติเอสานิสังโสธัมเมสุกินเนนะทุกขะติงปัจจะติธัมมะจาริย สัพเพสังขารานิจเตียยถาปัญญายาปัสสตียอธานิพินตตีทุกเขสัมโควิสุตธิยาสัพเพสังขาราทุกขาติยธาปัญญายาปัสสตียอธานิพินตตีทุกเขสัมโควิสุตธิยาสัพเพธมาอนัตติียธาปัญญายาปัสสติ ตถานิพินทติทกเขสัมโควิสุทธิยาบุตสุตปันนักะชาดกปันนะกะักตถาเมเกทุติยังอาหูตักขิกาเอตธัญญายาเมทาวีตังขันหุยญาปันนักังพาหุเวสารนังยันเตสะพัาตานิวนานินาวนานิจา Ara maru ka ce tayane mansa hayaata sita tacitane tangko sararanang kemang Niangng sarana utamang niangng saranamahmah sappat tuuka pemut jatik yoca hudan cathaman jasang kanca Seenang keto catari iya secane sama penyaya tukang- tuuka. สมุปาทังทุกขสัจอาทิกรรมังอริยัญจะอาทังคิกังทุกข์พร้มกคามินังเอตังโโสระนังเขมังเอตังสระนมุตตะมังเอตังสระนามะขัมมาสัพพทุกขะปโมจติ สิบเจ็ดบทสวดปฏิกิริารกะรัตคาถาอตีตังนานาวะขเมยยานัมปฏิกังค่นาคตังบุคคลไม่ควรคำหนึ่งถึงสิ่งที่ร่วงแล้วไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังมาไม่ถึงยะทา,าตติธามนานีนันตังอปันตัญจานาคตังสิ่งใดร่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นอนลาไปแล้วและสิ่งที่ยังมาไม่ถึงก็เป็นอนยังมาไม่ถึง ปัจจุบันนันจโยธทัพมังตถาตถาวิปัสเตียอาสังหิรังอาสังขปังตามวิทามานุขรุเยเก็บุคคลได้แห็นแจ้งธรรมปัจจุบันไม่งอนเงียนไม่ครอนแกนในธรรมนั้นนั้นได้บุคคลนั้นเพิงเ่งเจริญธรรมนั้นหนึ่งหนืองให้ผูกพงเถิดอาเชวะจิตจมาตัปังโกชัญญามารณนังสเวเพิงทำความเพียรเสียในวันนี้แหละใครเล่าจะรู้ความตายจะมีในวันพวง อาเชวะชจิตตมาตปางโกชัญญามารณาางสุเวถึงทำความเพียรเสียในวันนี้แหละใครเราจะรู้ความลาดพ่าดใครใครเราจะรู้ความตายจะมีในวันพุ่งนาฮีโนสังคารันเตนามหาเสนีนามัจจุนาเพราะว่าความผาดเพี้ยนกับมัจจุราชผู้มีเสนาใหญ่นั้นย่อมไม่มี แกเราทั้งหลายวางวิหาริมาตาเปียงรัตมันติตังตังเวพตเทการตุเตสันตัวอาจิกาเตมุนีเตระมุนีผู้สงบจําเรือบบุคคลผู้มีกติผู้มีปกติอยู่อย่างนี้มีความเพียรไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันและกลางคืนนั้นแน่ว่าผู้มีราตีหนึ่งจะเลิญด้วยประการชนีแล บทสวดพิณหาปัจเวคข,ขณะประา,ะาร์าราธรรมโมมหิชรังนัตติโตเรามีความแก่เป็นธรรมดาจะล่วงฝ้นความแก่ไปไม่ได้พยาธิธโมมหิพญาธิงนัตติโตเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความเจบ็บไข้คคไปไม่ได้มรณะธรรมโมมหิวรณะน,นัตติโตเรามีความตายเป็นธรรมดาจะล่วงผลนความตายไปไม่ได้ สัพเพหิเมิเยหินานาภนา,นา,าววินาภาวเราจะระเวนเป็นต่างๆคือว่าเราจะต้องพัดพาจากของรักของจเจริญใจทั้งหลายทั้งพวงกรรมะสกโกมยหิกรรมทายาทกยุกรรมโยนิกรรมะพันธุกรรมะปฏิสารโนเรามีกรรมเป็นของตนมีกรรมเป็นผู้ให้ผลมีกรรมเป็นแดนเกิดมีกรรมเป็นผู้ติดกรรมมีกรรม เป็นทีเพึ่ออาศาเอยังกรรมังกริสามิกะลยานังว่าปะกังว่าตัสาทายาโทพวิวสามีเราทำกรรมมันใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาปเราจะเป็นทายาทคือว่าเราจะต้องได้รับผลกรรมน้ำนัำน้นสืบไปเอวังอภัยปะพินหังปัจเวกิตาพังเราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกวันทุกวันเติอน บทสวดเทวตาอุยะโชนะชนะคาถาทุกขปัตตาจะนิทุกขพยาปัตตาจจนิมพยาโสกปัตตาจจนิโสกโนตุสัพเพปิปานิโนเอตาวตาจามเฮสัมพตังคุญญะสัมปทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปฏิสิทธิยาทานังทะทันตุสัทธายสิรังละขันตุสัพทา อาวนาพิริตาหุนตูขัดชันตูเทวตาคตาสัพเพพุทธาพรปัตตาปจิกานันจะยังพระรังรันตานันจ่าติเชนะละขังปันตามีสัพพะโส สดดเทวตาปฏิทานคาถาหันธรรมยัมปฏิทานคาถาโยพนามเสยาเทวตาสันติวิหารวาสินนทูปคเรโพธิคเรตหิงตหิงตาธรรมธาดีนาพวันตูปูชิตาโสทิงกรุนเตทวิหารมันทะเลเทราจมัะชานวกาจพิกโว สารามิกาถานปเตอุปาสกากามาจติเสานิกมาจอิสราสัปปานปุตสุคิตาพวนตุเตจรบุจายิปิจะจันธสัมภวาสังเสทสะตาอถโวปปาติกานิญญานิกังธัมมวรังปฏิจจเตสภเปทุคขสากรนตุสังขยัง คาตูจิรังสตังธัมโมธัมมัทธาจัปปุคาลาสังโฆตุสัมโควาอัฏฐายาจิตายาจารักมิตายาจามิรักตัวสัทธาโมสัพเพปิธรรมจาริโนวุฒิยังสัมปปูเนยามะธรรมิริยาปเวทิเต ส่วนสภาพปฏิธานะคาถาแปลหันธรรมยังปฏิทานาคาถาโยปาน,าาายนามเซบุญญสิธานิกตาสาาัสสัญญานิกตานิเมเตสจะภาคิโนโหนตุสัตตานันตาประมาณนกาขอสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณจงเป็นผู้มีส่วนแห่งบุญที่ข้าพระเจ้าได้ทำในบัดนี้และแห่งบุญทั้งหลายอื่น ที่ข้าพเจ้าได้ทำแล้วเยปิยาคุนาวันตาจะไม่หังมาตาปิตาทโยทิธาเมจาปายาทิธาวาอัญญามัชฌัชตเวริโนอัญเยมัชฌัตเวริโนคือชนเราได้เป็นที่ราผู้มีคุณมีมารดาและบิดาของข้าพเจ้าเป็นต้นที่ข้าพเจ้าได้เห็นหรือแม้ไม่ได้เห็น และสัตว์ทั้งหลายอื่นที่เป็นกลางสัตตาทิทันติโลกัสมิงเตภูม,มาจตุโยนิกาปเจกัจ,กจตุการาสังสารพวะพเวและมีเวรกันตั้งอยู่ในโลกเกิดในภูมิสามเกิดในกำเนิดสีมีขันหาและขันหนึ่งและขันสีท่องเที่ยวอยู่ในภพน้อยและภพใหญ่ยาตังเยปตีธามเมอนุโมทันตัวสยัมเม จิมังนประชานันเตียเทวาเิสังนิเวทยุงสัตว์เราได้ทราบกันให้ส่วนบุญของข้าพเจ้าแล้วขอสัตว์เหล่านั้นจงอนุมโมทนาเองเถิดก็สัตว์เหล่าได้ย่อมไม่ทราบกันให้ส่วนบุญของข้าพเจ้านี้ขอเทพทั้งหลายจึงแก้แก่สัตว์เหล่านั้นมยายาธินานาปุญญานางอนุโมทนาเหตุนาสเพสตาสทาโหตัว อเวลาสุขินีวิโนเขมระทันจปะปปปพลตูเตสสาสิชตังสุภาขอเหตุคืออนุโมทนาบุญทั้งหลายที่ข้าพระเจ้าให้แล้วขอสัตธ์ทำควงจงอย่ามีเวรนอยู่เป็นโศกเสมอเถิดและจงถึงทางเนเกษมเถิดขอความหวังอันดีของศสตร์เหล่านั้นจงสำเร็จด้วยเถิน ด้วยอนุภา,า,าพแห่งสัทจาที่ฐานอนุภาพแห่งความเพียรและอนิสงส์ห่งการบูชาพระรัตนตรัยด้วยการสาธยายบทสวดมนต์พระสูตรพระปร,ระพิขฐาเหล่านี้พอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้านาสวัสดิ์ศิลาขอให้พ้นจากทุกภัยทั้งปวกให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมขอตัวเทพเทวดาทั้งหลายได้โปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์พระสวดพระธรรมหลนและพระธรรมเหล่าน,นี้เมื่ออนุโมทนาแล้วได้บวดดำานวยปรให้แก่ข้าพเจ้า วัตถุมงคลพระกลิ่งพลีพิณาโดยมูลนิธิสมเด็จพระยาณสังวรวัดบวรน,นิเวศวิหารตลอดจนวัตถุมงคลทั้งหลายที่3สิ่งสร้างขึ้นทั้งที่ผ่านมาและที่จะจัดสร้างในอนาคตขอจมเปลี่ยนด้วยอนุภาพแห่งพระประิจกและคำมงคลในภาะตาต่างๆขอจงเลิศศักดิ์สิทธิ์ทุประการเทิดสาธุสาธุสาธุ